ชนะเลิศ
จริงหรือเปล่า
มังกรทองออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาไม่หลอเลยเว้ยมาดูที่บ้านลูที่หนึ่งในนามของไอ้หนุ่มนนทบุรีเอาละเว้ยนนทบุรีอยู่ในลูที่หนึ่งไอ้หนุ่มรถเฟียดพิฆาตไอ้หนุ่มรถตลาดไปขี้บอกว่าแม่ค้าไปขี่นนทบุรีนี่ต้องใช้รถเฟียดพิฆาตในนามของนนทบุรีลูที่สองไอ้หนุ่มเด็กเขื่อนศรีนครินทร์สไตล์การพายซอยจิ๊กจิ๊กจากจังหวัดกาญจนบุรีไอ้หนุ่มสะพานแม่น้ำแควว่าแล้วทางด้านทางด้านลูที่สามโรงเรียนส่วนซี่วิทยาคมเรือดีจากแดนใต้เอาละเว้ยอับจับตาดูในนามของไอ้หนุ่มสวนศรีวิทยาคมบอกว่าเคยเป็นแชมป์ที่สนามหนึ่งที่สนามนี้มาแล้วเมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้จะแพ้ลาบคาบหรือไม่หรือจะยอมไหมตอนนี้เปิดไปพายฝุ่นตลบกบตลาดมาแล้วเว้ยดูที่ว่าทางด้านนนทบุรีอีกหนึ่งลำอยู่ในลูที่สี่เป่งอยู่ในลูที่ห้ากทมลูที่หกเว
เอาละโว้ยแม่กองตุ๊ดจีนมาตีแล้วก็ไหว้เจ้ากันเลยทีเดียวว่ามันเหลือมังกรมากันในเที่ยวนี้หกลูกหกหลำว่าหมองภาพนี้สวยงามสละเกินว่าฝีพายเอาเหลือตะกุยน้ำว่ากระจุยกระจายขึ้นมาเข้าหน้าเข้าตากันเลยเว้ยมาในเที่ยวนี้รอบชิงชนะเลิศในรุ่นของเยาวชนชายรุ่นไม่มีมันยาสาไทยมีเท่าไหร่ใส่กันเต็มพิกัดละเว้ย
้ย
เอาละเว้ยเอาละวะเอาละวะเอาละวะเสียงกองดังตุ้งตุ้งแช่ตุ้งตุ้งแช่นี่มันเรือมังกรนี่วะเรือมังกรเรือยาวใหญ่ยาวใหญ่เลยนะประเภทสิบฝีพายเยาวชนชายเที่ยวนี้เว้ยมีเหรียญเว้ยมีเหรียญจะผ่านครึ่งทางแล้วเว้ย
ว้าวแล้วไอ้หนุ่มรถเฟียดพิฆาตในนามเยาวชนชุดทีมชาติไทยบีในนามของทางด้านนนทบุรีในลูกที่สี่กำลังเปิดไปผายฝุ่นตลบตีคู่กันมากระสวนสีไว้เสื้อเขียวตอนนี้ดูที่ว่าสวนสีเนี่ยนอกจากจะเสื้อเขียวแล้วยังหน้าเขียววิ่งตับแตกมาอีกแล้ววิ่งตับแตกมาแล้วดูว่าทางด้านสวนสีจะแซงนนทบุรีได้ไหมบนนนทบุรีตอนนี้เปิดไปผายทียิบตีคู่ขึ้นมาตีคู่หนีขึ้นมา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 แต่ว่าสวนสีแย่แล้
เอาละโว้ยน้ำโดงมาบอกว่าใส่เสื้อสีน้ำเงินดำดำม่วงม่วงนั้นเจ้าพญานนทบุรีไอเด็กหนุ่มจากเจ้าพญาแม่น้ำเจ้าพญาจากนนทบุรีไอหนุ่มทุเรียนก้านยาวไล่บทไล่บี้ขยี้หนีมาโดยมีทุเรียนหลังสวนจากสวนสีไล่บทไล่บี้ขยี้จะตามทันหรือไม่ทัน
ว
ทันไม่ทันไม่รู้มาดูซิว่าระยะทางเหลืออีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสนามมาดูซิว่านนทบุรีนนทบุรีจะไปตลอดรอบฝั่งหรือไม่ล่ะคุณพี่พิชิต
เอาละเว้ยว้าวแล้วว้าวแล้วนนทบุรีตอนนี้โลนนทบุรีหนึ่งสองหนึ่งสองให้จับตาดูลูที่หนึ่งก็นนทบุรีลูที่สี่ก็นนทบุรีไว้ตอนนี้กำลังพื้นขึ้นมาแต่ว่าสวนสีเรือเขียวกำลังเป็นกอบเป็นแตนบอกว่าจะมีโอกาสคว้าเหรียญทองแดงได้หรือไม่เพราะว่าทางด้านเขื่อนศรีนครินทร์ไอ้หนุ่มเสื้อส้มไอ้หนุ่มเสื้อส้มสอยจิ๊ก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 สอยจิ๊ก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 สับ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 สั สับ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 ไล่บีตามมาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยจะขึ้นมาทันหรือเปล่าไอ้หนุ่มจากเขื่อนศรีนครินทร์ในนามของไอ้หนุ่มท่ากระดานจากกาญจนบุรีบอกว่าหมาไอ้หนุ่มเสียงเนอสอย แต่ว่าเหลือมันไม่วิ่งละเว้ย
เอาละเว้ยระยะสุดท้ายแล้วเว้ยระยะสุดท้ายระยะฉะกันแล้วฉะกันแล้วมาดูสิว่ามาดูสิว่านนทบุรีจะไปตลอดรอดฝั่งหรือไม่
เอาละเว้ยสวนสีเริ่มตกแล้วแต่เป่งมาแต่ว่ากทมประมาณไม่ได้เว้ยลูกนอกสุดกทมเริ่มขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับแล้วเว้ยตอนนี้ทางด้านนนทบุรีหนึ่งลูกหนึ่งเริ่มตกลงไปแล้วเว้ยเหลือแต่ว่าตอนนี้กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพกับเป่งกรุงเทพกับเป่งกำลังแซงขึ้นมากรุงเทพเป่งกรุงเทพเป่งใครดีใครอยู่เว้ยกรุงเทพเป่งกรุงเทพ
เป่ง
กรุงเทพ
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 เป่ง
โอ้ย
โอ้
นมานนมาอีกนนมาอีกกรุงเทพน
น
กรุงเทพ
นน
กรุงเทพ
นน
อดเข้า
เส้นชัยโอ้ตาลายคิดว่ากีฬาสี
โ
โอ้โหดูสิครับ
เหมือนกองเรือรบยกพลขึ้นบกติดดาบประจันบานวิ่งสวนเข้าหากันเลยโอ้โห ปะโถย
แหมเจอรายการนี้เข้าไป overheat เลยคุณพี่
โอ้โหตะคริวเข้า